งานประเพณีปอยส่างลองบ้านห้วยปูตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปอยส่างลองเป็นประเพณีการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนของชาวไทยใหญ่ ซึ่งมีการจัดขึ้นในหลายพื้นที่ทางภาคเหนือ โดยอำเภอแม่อายก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีชาวไทยใหญ่อาศัยอยู่และมีวัฒนธรรมที่หลากหลาย ปอยส่างลอง ก็เป็นอีกวัฒนธรรมหนึ่งที่มีการจัดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนของทุกปี ซึ่งถือได้ว่าเป็นงานสำคัญของคนในอำเภอแม่อายเป็นอย่างมาก สิ่งที่สำคัญของอำเภอแม่อายที่ยังคงมีประเพณีที่ได้ยึดถือ และปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างเป็นเอกลักษณ์ของที่แห่งนี้เลยก็คือปอยส่างลอง หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้กันบ้างหากท่านได้มีโอกาสมาเยือนเมืองเหนือ หนึ่งในประเพณีที่สำคัญของชาวไทยใหญ่ ที่จะนำท่านเข้ามาสัมผัสที่เรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์ที่สุดของเมืองนี้อย่างแท้จริง ปอยในที่นี้หมายถึงงานเฉลิมฉลองอันเป็นมงคลในการบรรพชาสามเณร ส่างลอง นั้นคำว่าส่าง หมายถึงสามเณรส่วนลอง หมายถึงหน่อเนื้อของผู้เป็นเทพยดา ดังนั้นส่างลองจึงหมายถึงสามเณรที่เป็นหน่อเนื้อของผู้เป็นเทพยดา ปอยส่างลองเป็นประเพณีของชาวไทยใหญ่ที่สืบทอดกันมาช้านาน โดยจะจัดขึ้นทุกปีในช่วงปลายเดือนมีนาคม ย่างเข้าสู่เดือนเมษายน ซึ่งเป็นหน่อช่วงที่ชาวบ้านว่างเว้นจากการเกี่ยวข้าวแล้วปอยส่างลองหรือที่หลายคนเรียกว่างานบวชลูกแก้วถือว่าเป็นงานบุญใหญ่ งานปอยโดยทั่วไปเป็นงานบุญของทางภาคเหนือ การจัดงานบุญนี้ชาวบ้านจะมาช่วยกันทำให้เกิดความสามัคคีขึ้นในหมู่บ้าน ก่อนถึงวันงานผู้คนในหมู่บ้านจะมาช่วยกันตกแต่งของเพื่อนำไปทำบุญต่างๆ ซึ่งจะมีการเตรียมการไว้ล่วงหน้าซึ่งเรียกว่าดาขวด คือการตกแต่งไทยทานถวายพระสงฆ์แต่ปอยส่างลองนั้นเป็นงานบุญที่เกี่ยวกับการบวชสามเณรที่คนทางเหนือเรียกกันว่าบวชลูกแก้ว คือลูกที่เปรียบเสมือนหัวแก้วหัวแหวนของผู้เป็นพ่อแม่นั่นเอง การบวชลูกแก้วของชาวไทยใหญ่จะมีความแตกต่าง โดยสิ้นเชิงกับการบวชสามเณรในที่อื่นๆ โดยชาวไทยใหญ่ถือว่าส่างลองนั้นเปรียบประดุจดังเทพยดาที่มาปกปักรักษาทำให้ชาวบ้านอยู่เย็นเป็นสุข ยิ่งถ้าปีนั้นมีส่างลองมากเท่าใดก็ถือได้ว่าความผาสุกมาบังเกิดขึ้นในหมู่บ้านมากเท่านั้น ผู้ที่มีความสุขที่สุดมากยิ่งกว่าก็คือผู้เป็นพ่อและแม่ผู้ให้กำเนิด หรือผู้อุปการะส่างลองที่ได้เห็นลูกส่างลองอยู่ใต้ร่มกาสาวพัสเป็นส่างลองที่ผู้เป็นพ่อและแม่ภาคภูมิใจ บรรยากาศตอนเช้าในวันประกอบพิธีบรรพชาสามเณรถึงแม้จะย่างเข้าสู่เดือนเมษายนแล้ว แต่อากาศของที่แม่อายก็ยังสบายและค่อนข้างหนาวเย็นอยู่แต่ทุกคนต้องตื่นเช้าเป็นพิเศษ เพื่อจัดเตรียมข้าวของเครื่องใช้ในการแห่ส่างลอง ซึ่งส่างลองเองก็ต้องตื่นแต่เช้าตรู่ก่อนรุ่งสาง เพื่อให้ผู้เป็นพ่อและแม่อาบน้ำชำระล้างร่างกายให้สะอาดแล้วว่าก็มาแต่งองค์ทรงเครื่องให้สวยงามเสื้อผ้าชุดที่สวยที่สุด ที่เตรียมไว้จะถูกนำออกมาสวมใส่ ให้กับส่างลองมีการประดับประดาตกแต่งอย่างสวยงามด้วยดอกไม้พลาสติกหลากสีที่ชฎาครอบศีรษะสร้อยคอและเครื่อง งอประดับต่างๆนอกจากนั้นที่ขาดไม่ได้จะต้องมีการแต่งหน้าส่างลอง ให้สวยงามมีสีสัน ราวกับเทพมีการวาดลวดลายบนแก้มและเหนือคิ้วตามจินตนาการด้วยธนาคา ซึ่งเป็นแป้งที่ชาวไทยใหญ่นิยมใช้ทาใบหน้าโดยปกติก็ถูกนำมาใช้ในการนี้ด้วย การแต่งตัวให้ส่างลองนั้นจะต้องดำเนินการให้เสร็จก่อนฟ้าสางที่ดวงตะวันของวันใหม่ จะทอแสงสีทองจากขอบฟ้าราวกับเป็นสัญญาณบอกให้ชาวบ้านและญาติญาติผู้ดูแลส่างลองแต่ละคนจะต้องเตรียมตั้งขบวนแห่ส่างลอง เพื่อแห่ไปรอบอุโบสถ ถือเป็นการสักการะพระผู้เป็นนอเจ้าเสียงฆ้องเริ่มขึ้นรับกับเสียงกลองฉิ่ง และฉาบที่ดังตามมาเรื่อยๆส่างลองรูปน้อยถูกแบกขึ้นใส่บ่าด้วย รูปโฉมที่ดามร่มสีทองที่กางรับด้านหลังยิ่งทำให้ส่างลองดูสง่ามากญาติญาติจะนำไทยทานหรือ ครัวตาลที่ได้ถูกตกแต่ง เตรียมไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แห่เดินตามส่างลอง ไปด้วยเป็นแถวยาวอย่างเป็นระเบียบ ส่างลองจะถูกแห่รอบอุโบสถสามรอบช่วงเวลาของการแห่รอบอุโบสถนี้เป็นไปอย่างสนุกสนานทั้งส่างลองเองและญาติญาติจะเต้นระบำรำฟ้อนไปตามจังหวะเสียงของกลองฉาบที่ดังไปอย่างต่อเนื่อง เมื่อเวียนครบแล้วส่างลองจะถูกพามานั่งกันอย่างเป็นระเบียบเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาคือการสวดทำวัดเช้า โดยญาติญาติก็จะนั่งกันอยู่ด้านหลังคอยดูแลส่างลองอายุห่างๆจนกระทั่งถึงเวลาฉันเพลจะมีการตั้งขันโตกที่มีอาหารหลายอย่างให้ทานอย่างอิ่มหนำสำราญ โดยอาหารมื้อนี้ส่างลอง จะได้ทานรวมกับผู้เป็นพ่อแม่และผู้อุปการะเป็นครั้งสุดท้ายก่อน เข้ารับการบรรพชาโดยจะมีการป้อนข้าวให้กับส่างลองเพื่อเป็นสิริมงคล ทั้งบิดามารดาผู้อุปการะและรวมถึงตัวส่างลองเองด้วย ในตอนบ่ายพิธีอุปสมบทจะถูกดำเนินการขึ้นส่างลองจะต้องมีการทำพิธีขอขมาลาบวช จากผู้ให้กำเนิดส่างลอง โดยส่างลองจะนำดอกบัวหนึ่งดอกกราบผู้มีพระคุณนั้นก่อนที่จะมีพระรุ่นพี่พาไปเปลี่ยนเป็นชุดผ้าเหลือง โดยจะถอดชุดส่างลอง และลบเครื่องสำอางบนใบหน้าออกจนหมดถือว่าเป็นการถอดรูปจากส่างลองมาเป็นเอนน้อยที่จะบวชเรียนเพื่อดำเนินรอยตามพระพุทธศาสนา ส่วนครัวตานต่างๆที่เตรียมมาแต่แรกนั้น ญาติญาติจะนำมาถวายเอ็นใหม่นี้ เพื่อใช้เป็นประโยชน์ ในชีวิตของการบวชเรียนต่อไป พิธีกรรมทั้งหมดได้เสร็จสิ้นลงคงเหลือไว้แต่ความปิติยินดี และภาพความทรงจำที่ดีงาม ที่ยังคงเป็นความประทับใจให้กับผู้มาเยือนหากใครต้องการสัมผัสความเป็นเอกลักษณ์ที่ดีงามของประเพณีดั้งเดิมทางพระพุทธศาสนาท่ามกลางความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายในชนบทที่ห่างออกไกลปอยส่างลองบ้านห้วยปูยังคงสืบทอดให้ท่านมาเยี่ยมเยียน
ตัวสันติว่า
ในทุกๆปีภาพ
กูใส่กูก็กูก็ไหนไปเอาของตู้หาผู้ดาตั้งตั้งส่งไปย้อนเขา
บรรยากาศและส่างลองรูปน้อยท่ามกลางขุนเขาจะคงเป็นภาพประทับใจ และอยู่ในความทรงจำของท่านตลอดไป
ถ้าคนไหนใส่ในสตินาเจ้าผู้คน
อ่า ตอบช่วยช่วยมองช่วยหูตาเดียมันเป็นยางสำเรืองสายเกิดปฏิในว่า อ่ามองกันในมองหน้าตาพวกเงือกก็มองในหันสั่งลอง อ่านางหันพอมีมันหันมองในหันยอมสู้ให้อยู่ดีกินหวานอย่าไปเจ็บไม่ใจคอยในสางลองปลาไหลปลานั่นอ่า
เมื่อวันนั้นทางสู่ฮักนางก็เร็ว เป็นลาดผู้นำ เหมือนนังว่านั้นยาว เมื่อฮักแต่ง่ายนา သူတေၸင်ႇသမ်ႉတေမႃးလႆႈ။
น้องนางนะคะ มีกะไรคะเนาะ ไทยมีในปอยนะคะ น้องนางนะ มีในรับสินปุ้นตามหมู่ค่ะเนาะ สิบเส